Out the coast of California, doing anything we wanna, living out our lives in limbo. We don't have a single care in the world. I'm just out here with my baby. We ain't got no worries lately.
สวัสดีค่ะ มื้อนี้ 7-8 องศา อายก็เลยพาพี่น้องมาย่าง ป่าไผ่ ผู้ดังกระแดง หนาวจ้า แต่ก็บ่หนาวปานใดเนาะมื้อนี้เป็น มื้อที่แบบว่า อุ่นที่สุดตั้งแต่อายมา อายก็เลยสิว่า สิพาพี่น้องไปทะเล แต่น้ำบ่ลงเด้อจ้ะ เขารุ่นว่า ผู้ใดเอาสลายมาทิ่มอยู่นี่ เขารุ่นว่า ไอ้สิได้อย่างมือเฮือนมันนี้เนาะ ย่างมาจนเมื่อยหอบแล้วจ้ะ ถ้ารุ่นไปน้ำอายได้อจ้ะเด้อ ขี้มูกกับสิย่อยแน่วันนี้ ทางแห่งความรักไพ่ว่า เกาหลี อยู่แต่ในเมือง เขาก็มีโคกมีดงคือบ้านเฮาเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ เมื่อเช้านี้ หิมะตกจ้าแต่บ่หลาย นิดเดียว ใหญ่ส่งข้อความบอกว่าหิมะตกเด้อว่าซั่น ไม่ได้เห็นน้ำพอหรอกจ้า ข้ามข้ามข้าม อันนี้เป็นกกซากุระ ยังบ่มีดอกยามนี้เนาะ อีก2 เดือนแล้วจ้ะ โอเค ไปเจอกันในทะเลเลย นี่เป็นเมืองที่อายอยู่นะจ๊ะเนาะ ชื่อว่าเมืองอุนซันจ้ะ อยู่ทางตอนใต้ของปูซานเนาะค่ะเนาะ อายได้มาฮอดทะเลแล้วเนาะจ๊ะเนาะ อยากสิพา ลงข้างใต้เลย มืดมื้อนี้นะ บดเด้จ้ะบดก็คือห่มอ่ะนะ แต่ว่า บ่หนาวจ้ะ อันนี้ก็คือทะเล อันนี้เป็น หอยแมลงภู่แล้วก็เพียงตีนเต่า เอ้ยเดี๋ยวเอาเพียงตรงนี้ก่อนนะ นี่นี่อ้วนขนาดเลยนี่ อันนี้ก็มี หอยเม่น พี่น้องเห็นหอยเม่นปะจ๊ะ เดี๋ยวไอ้พาเลาะเบิ่งก่อนเนาะ แต่ว่าก็น้ำขึ้นแล้วละจ้ะ อันนี้ก็เป็น สาหร่าย โอ้ยน้ำขึ้นเลยป๊าดพี่น้องจ๋า พี่น้องเอ๋ย โอ้ยบ่เห็นน้องน้องมืดเบิ่งนะเพียงตีนเต่า งัดยากแบบนั้นนะ เดี๋ยวจะพางัดมือใหม่ เพราะว่ามันต้องใส่เวลางัดเพียงตีนเต่าอ่ะจ้ะ ถ้าหนาวๆแบบนี้เราจะฟ้าวแต่เมื่อนี้ก็บ่หนาวปานใดจะมีลม โอเค เดี๋ยวไอ้พาย่างเบิ่งก่อนเนาะ คือว่าอาจจะมาเอาเพียงตีนเต่าเหรอ น้ำยังบ่ขึ้นหลาย นี่ ก็บ่หลายปานใดดอก แต่ก็ ไอ้ว่าถ้าไอ้งัดก็ได้พอกินได้นี่ เดี๋ยวไอ้งัดพาเบิ่งเดี๋ยวแป๊บนึง เมื่อนี้ก็สิมืดๆได้เด้อจ้ะ อุปกรณ์ก็ยังเป็นอันเดิมกลับบ้านไม่ได้เอาอะไรมา โอ้ยน้ำมา ไม่ได้เอาเกิบมาเปลี่ยนเนาะ หนึ่งอัน อุ้ย สามอันแล้วโอ้ยได้กินเพียงเด้อมื้อนี้ โอ้ยงัดง่ายอยู่จ้ะ สี่อันแล้ว ได้สี่อันแล้วพี่น้องจ๋า เปลี่ยนโปรแกรมงัดเพียงดีกว่าเนาะ ป๊าดตัวนี้ใหญ่เลยพี่น้อง เดี๋ยวให้เบิ่ง โอ้ยน้องมืดพี่น้องเห็นบ่นี่ หน้ามันมาแล้วเดี๋ยวสิงัดให้เบิ่งเด้อ มีคนมางัดก่อนแล้วเด้อจ้ะนี่ ใครจะหน้าบ่หนาวเด้อมื้อนี้ นี่บักใหญ่พี่น้องจ๋า ตามคำขอเลยได้นี่มาฮอด พุ่นละแรกๆว่าสิมาหาหอยเม่นโห ตัวอวบเลยนี่ โอ้ยตัวนี้เห็นบ่คนอยู่ลึก โอ้ย น้ำมานี่จ้ะ อันใดอยู่ลึกๆเพิ่นก็สิอ้วน บ่ค่อยเห็นสัตว์อายและเสียดายขนาดเลย นี่ปลาตัวบักใหญ่เลย หอยเม่น พี่น้องจ๋าเบิ่งนะเต็มอยู่ โอ้ยน้ำขึ้นแล้วเป็นจังได เบิ่งนี่ โอ้ย เบิ่งนี่ โอ้ เปียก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 เปลี่ยนสถานที่ โอ๊ย ตัวหาย ทรมานขนาดเลยคลิปงัดเพรียงนี่จ้ะ ขึ้นแฮงแฮง เสียดายขนาดเลย เห็นเพรียงตั้งหลาย แต่งัดบ่ได้ คลิปงัดเพรียงนี่อายบ่สามารถที่สิให้เบิ่งชัดๆได้เนาะจ้ะเนาะ เพราะว่ามันค่อนข้างลำบาก อายก็ต้องตั้งกล้อง อายต้องขอโทษหลายๆคนที่บอกว่าถ่ายให้เบิ่งใกล้ๆแน่ อย่างประมาณนี้นะ มันค่อนข้างลำบากอะนะ แล้วก็อายเคยอบแห้งเอากลับบ้าน บ่แซ่บจ้ะ กินคือปลาหมึกเลย กินสดๆอะแซ่บที่สุดแล้ว บ่แม่นแนว อายเคยอบกลับบ้าน พ่อแม่บ่ปลื้มเลยจ้ะ ที่บ่อบเมื่ออีกแล้วจ้ะ ก็สิอยู่ประมาณนี้เนาะค่ะเนาะ สลับกับหอยแมงภู่ อันนี้กินบ่ได้ มันเป็นหอยแมงภู่หิน มันบ่มีข้างในจ้ะ จะอยู่แบบนี้ อยู่ตามซอกหินแบบนี้ แบบนี้จะงัดลำบากมาก เพราะมันอยู่ในหลืบเนาะ อายเสียดายแต่ว่าน้ำขึ้นนะจ๊ะ ขอบคุณหลายหลาย เป็นหอยแมงภู่ เบิ่งนะ เต็มอยู่ น้ำจ๋า ลงไม่ได้เหรอ ตรงนี้พี่น้องจ๋าเต็มอยู่ตรงนี้ เบิ่งนี่ โอ้ยเสียดาย ป้าตัวนี้ใหญ่โอ้ตรงนี้นี่นี่โอ้ โอ้ที่หอยอันนี้คือใหญ่แท้ อันนี้ใหญ่เลยด้วยจ้ะคนอยู่นี่เขามักมาหานี่ หอยชนิดนี้ อาก็เคยเก็บไปกินคล้ายๆกับหอยจูบนั่นแหละออนซ้อนเปิ่นจ้ะ มันบ่มีหอยให้หาเพราะว่ามัน น้ำบ่ลงเนาะ คลื่นแห้ง เฮามาแล้วก็เฮาก็เอาโลดหอยใหญ่กัน หอยจูบนี่หลาย ให้เบิ่งหอยจูบเต็มอยู่ อันนี้คือหอยจูบเต็มอยู่พี่น้องจ้ะมองนี่ เอาหอยจูบนำบ่เหรอ ได้หลายหอยเนาะ เบิ่งนี่บักใหญ่เลยแซ่บเลยจ้ะ กินกับส้มตำ ไม่ค่อยเห็นเนาะ คลื่น เพิ่นกระทบ โอ้ย นี่ โอ้ยตัวนี้ใหญ่ค่ะหอยตัวนี้ ปกติมันบ่ใหญ่ป่านนี้นะมันเป็นหอยชนิดน้อยๆ เอาทุกหอยเลย นี่ก็น้อยโพด ตีไอซิมาหาหอยเม่นตรงนี้จ้ะ แต่มันนี่คลื่นแห้งน้ำก็บ่ลง ไอก็เลยบ่ลงไป เมื่อก่อนเด้อจ้ะเด้อ ได้ซ้ำหันละ หรือเอาลงไปเบิ่งเหรอ บ่ดอกเนาะ ไปเมื่อ พี่น้องจ๋า มื้อนี้ไอพาพี่น้องมางัดเพียงได้สำนันแหละจ้ะ ว่าสิไปหาหอยเม่นน้ำมันก็บ่ลงเนาะและอายก็รู้นะว่าน้ำมันบ่ลงแต่ว่าบรรยากาศมันดีเนาะ อายก็เลยพาพี่น้องมาย่างก็ได้ซ้ำหันแหละจ้ะเดี๋ยวอายซีต้มแล้วก็กินกับส้มตำเนาะค่ะเนาะ โอเคสำหรับคลิปนี้ไอก็ขออนุญาตเมื่อก่อนเด้อจ้ะเด้อ ขอบคุณทุกคนที่มาหาเพียงตีนเต่ากับอายจ้า สวัสดีค่ะ เดี๋ยวไอแวะเบิ่งตรงนี้ก่อนเนาะ เพื่อได้เพิ่มจัก5-6หน่วยเนาะ มูจักเศร้าดอกจ้าไปเบิ่ง เดี๋ยวสิงัดอันนี้เบิ่งว่ามันสิงัดได้ปะ โอ้ ออกมาแล้ว แต่ว่าน้อย โอ้ย คือบ่โฟกัสเนาะ นี่จ้ะ โอ้ย บ่ค่อยเห็นเนาะพี่น้องจ้ะ นี่ ได้สองอัน โอ้ย น้อย ขี้มูกก็ย้อย เวลาแบบหนาวๆ แบบนี้ นี่จ้ะ เปียกคักมันนี่ หอยเม่น กับหอยอันนี้ เดี๋ยวอ้ายให้เบิ่งหอยจูบเบิ่งนะ เต็มอยู่ เสียดายแต่หอยจูบอันนี้มันแข็ง มันต้มกินได้อยู่ แต่ว่าแกงแบบว่าเฮาสิต่อยหอยนะ มันบ่ได้พี่น้องจ้า เบิ่งนะ เต็มอยู่ อ้ายยังบ่อยาก เฮ้ย อันนั้นไงเพรียงทะเล เดี๋ยวแป๊บนึง เบิ่งนี่ อ้ายให้เบิ่ง หลายแฮง หลายคักเลยแหละ เบิ่งนะ เอ้ย นั่นหอยเม่นสองอัน อยู่เฮือนก็เต็มอยู่หอยเม่น ยายเพิ่นถ่าเก็บสาหร่ายเนาะจ้ะเนาะ ถ่ายมันสาดขึ้นมา เพิ่นบ่ลงคืออ้ายนะ ลาวฉลาด ลาวย้านมันหนาว ในมือเราได้ละบ่หลาย เราได้หลายแล้วในมือเรา ตอนนี้แดดก็ออกแล้ว ฝุ่นเราได้ตั้งหลาย สาหร่าย สาหร่ายทะเล